อู้น้ำ ออกน้ำ ตำตำเมี่ยงอะไรนะ ค่อยตำค่อยตำ เอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ อืม มาเด้อจ้ะมาเด้อกินน้ำกันเด้อ อันนี้ลงพี่น้องเอาบักเฟียงนี่ลงบักเฟียงสมเขานี่ จ้ะลงกันเด้อ อืมตำเมียงลูกพี่น้องตำเมียง โอ้ย น้ำจูจ้าจูจ้าเลยว่ะเอา ซิมละของยายต่อเองแหละ เด็กแล้ว คือผงนัวกันเด้อผงโจว่าอุ้ย ว่าเขากันคักกันยังเดียว อืมทำนี่แหละสิพ่ออยู่นอกบ่เพียงสมพี่น้อง เป็นแต่บ่พ่อเพียงสมสองหน่วยไปนี่ ปลาทิพรส หน่อยเนาะ เป็นแต่แสบอยู่เด้อยายต่อปลาทิพรส เป็นน้ำปลาร้า มันนัวไปเลย นี่แหละ เป็นแต่บ่พ่อเพียงสมสองหน่วยไปนี่ อืม อืม เอาใส่อีกใส่อีกมันสิบ่พอพี่น้องสิบ่สมมันสิบ่แก่กัน เป็นแต่บ่พอเพียงสมสองหน่วยไปนี่ อืม แซ่บเลยแม่ อืม แซ่บแซ่บแซ่บอืม ออกน้ำเนาะพี่น้องเข้ากันตะไนด้วยล่ะ อ่า ใส่เครื่องสมสองหน่วย ตำเมียงลูกพี่น้องตำเมียง โอ้ย น้ำจูจ้าจูจ้าเลยว่ะเอา ซิมกันเด้อพี่น้องซิมกันจะแซ่บพี่น้องว่ะ เด้อพยากตำเมียงมากินน้ำ ใส่เครื่องสมสองหน่วย ปลาทิพรส หน่อยเนาะ เป็นจะแสบอยู่เด้อยายต่อปลาทิพรส ปลาทิพรส หน่อยเนาะ เป็นจะแสบอยู่เด้อยายต่อปลาทิพรส ตำเมียง ตำเมียงหาบักมี่ใส่กับ บุกเฟี้ยงสมจ้า มาเด้อทุกคน กินยามเที่ยง ตำเมียงโอ้ยไปว่าได้กินก็มากินน้ำกันเด้อเที่ยงนี่พี่น้อง อืมใส่บุกเฟี้ยงสมเขากันโพดเด้อกันเด้อพี่น้องเสี่ยงกันจะแสบพี่น้อง มาเด้อพยากตำเมียงมากิน อืม จะแซ่บเอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ อืม มาเด้อจ้ะมาเด้อกินน้ำกันเด้อพงเจ้าว่าอุ้ย ว่าเข้ากันคักกันยังเดียว อืมซ้ำนี่แหละเดี๋ยวพ่ออยู่นอกบ่เพียงสมพี่น้อง เออใส่ผงนัวกันเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวอ่ะ แซ่บก็จังใส่ไหมนะพี่น้อง เฮ็ดตัวก็เฮ็ดเป็นเฟียง ฝานเป็นเฟียงจะตำ ใส่เอ็นหัวตะไคร้น้ำด้วยพี่น้อง เดี๋ยวละ ตำใส่กับบักเฟียงจะบักเฟียงสม ใส่หัวจิ้งไข่น้ำด้วยพี่น้อง เอาบานนี้ก็สิเอาเอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ อืม มาเด้อจ้ะมาเด้อกินน้ำกันเด้อ ออกน้ำแล้วพี่น้องเข้ากันตะไนด้วยล่ะ อ่ากันเด้อพี่น้องเสียงกัน ตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อพยากตำเหนียงมากินเด้อใส่ผงนัวกันเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวอ่ะ แซ่บก็จังใส่ไหมนะพี่น้อง เฮ็ดต่อก็สิตำหาหมังมีเด้อพี่น้อง ตำบักพริกใส่หอมแดงแล้วก็ตำ พี่จ้ะแบบนี้เฮ็ดต่อแบบนี้หน่วยมันจะนี่ เป็นตะบ่พอเฟี้ยงสมสองหน่วยไปเลย ตำเมียง ตำเมียงหาหมังมีใส่กับ บักเฟี้ยงสมจ้า มาเด้อทุกคน กินยามเที่ยง เฮ็ดต่อก็สิตำหาหมังมีเด้อพี่น้อง ตำบักพริกใส่หอมแดงแล้วก็ตำ พี่จ้ะแบบนี้เฮ็ดต่อแบบนี้หน่วยมันจะนี่ ก็ใส่บักเขือคืนบาดนี้พี่น้อง เขือคืนเฮาซอยไปจ้ะเขือคืนก็บ่หลายดอกพี่น้อง ต้นเออใส่ผงนัวกันเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวอ่ะ แซ่บก็จังใส่ไหมนะพี่น้อง ปลาทิพรสจักหน่อยเนาะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อยายต่อปลาทิพรส บันเด้อพี่น้องเสียงกัน ตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อพยากตำเหนียงมากินแล้ว ตำใส่กับบักเฟียงจะบักเฟียงสม ใส่หัวจิ้งไข่น้ำได้พี่น้อง เอาบานนี้ก็สิเอา เฮ็ดต่อก็เฮ็ดเป็นเฟียง ฝานเป็นเฟียงจะตำ ใส่เอ็นหัวตะไคร้น้ำด้วยพี่น้อง เฮ็ดต่อก็เฮ็ดเป็นเฟียง ฝานเป็นเฟียงจะตำ ใส่เอ็นหัวตะไคร้น้ำด้วยพี่น้อง อืม จะเสียบ ใส่เครื่องสมสองหน่วย เฮ็ดตัวก็เฮ็ดเป็นเฟียง ฝานเป็นเฟียงจะตำ ใส่เอ็นหัวตะไคร้น้ำด้วยพี่น้อง แซ่บเลยแม่ แซ่บแซ่บแซ่บ ตำเมียง ตำเมียงหำบักมี่ใส่กับ บุกเฟียงสมจ้า มาเด้อทุกคน กินยามเที่ยง เดี๋ยว ตำใส่กับบักเฟียงจ้ะบักเฟียงสม ใส่หัวจิ้งไข่น้ำเด้อพี่น้อง เอาบานนี้ก็สิเอา เฮ็ดต่อก็สิตำหำบักมี่เด้อพี่น้อง ตำบักพริกใส่หอมแดงแล้วก็ตำนี่จ้ะแบบนี้เฮ็ดต่อแบบนี้หน่วยมันจ้ะนี่ เป็นน้ำปลาร้า นัวไปเลย เอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อจ้ะมาเด้อกินน้ำกันเด้อ ตำเมียงลูกพี่น้องตำเมียง โอ้ย น้ำจูจ้าจูจ้าเลยว่ะเอา ซิม ใส่เครื่องสมสองหน่วย น้ำปลาร้า นัวไปเลย ก็ใส่บักเขือคืนบาดนี้พี่น้อง เขือคืนเขาซอยไปจ้ะเขือคืนก็บ่หลายดอกพี่น้อง ต้น เออย่าตำเมียงก่อนพี่เบิ่งหนังก็ไปเด้อ เบิ่งหนังก็ไปเด้อ พี่น้องกำลังสิกันเด้อพี่น้องเสียงกันจะเสียบพี่น้อง เด้อพยากตำเมียงมากิน เฮ็ดตัวก็เฮ็ดเป็นเฟียง ฝานเป็นเฟียงจะตำ ใส่เอ็นหัวตะไคร้น้ำด้วยพี่น้อง ออกน้ำเนาะพี่น้องเข้ากันตะไนด้วยหรอ อ่า เฮ็ดตัวก็เฮ็ดเป็นเฟียง ฝานเป็นเฟียงจะตำ ใส่เอ็นหัวตะไคร้น้ำด้วยพี่น้อง ออกน้ำเนาะพี่น้อง เข้ากันตะไนเจ้าหรอ ปาด ตำเมียงลูกพี่น้องตำเมียง โอ้ย น้ำจูจ้าจูจ้าเลยว่ะเอา ซิมเป็นตะบะพ่อเฟี้ยงสมสองหน่วยไปเลย ตำเมียง ตำเมียงหาบักมี่ใส่กับ บุกเฟี้ยงสมจ้า มาเด้อทุกคน กินยามเที่ยง คงเจ้าว่าอุ้ย ว่าเข้ากันคักกันยังเดียว ทำนี่แหละสิพ่ออยู่นอกบ่เฟี้ยงสมพี่น้อง ใส่เฟี้ยงสมสองหน่วย นี่แหละของเยต่อเองแหละ เด็กแล้ว มีผงนัวกันเด้อ ตำเมียงโอ้ยไปว่าได้กินก็มากินน้ำกันเด้อเที่ยงนี่พี่น้อง อืมใส่บักเฟี้ยงสมเขากันโพดเด้อ ก็ใส่บักเขียคืนบาดนี้พี่น้อง เขียคืนเขาซอยไปจ้ะเขียคืนก็บ่หลายดอกพี่น้อง ต้นกันเนี่ยกันนะพี่น้อง